สวัสดีเพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ก็จะนำพระ อีกองค์หนึ่งนะครับที่ ในเมืองไทยของเราจัดว่าเป็นพระที่ได้รับความนิยม มากอีกสำนักหนึ่งนะครับ ก็คือสำนักของ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ ก็ ที่เรารู้จักกันก็จะเป็นพระพิมพ์ทรง สัตว์ทั้ง6ชนิดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำ พิมพ์ทรงหนึ่งที่เป็นจัดเป็นพิมพ์ทรงพิเศษนะครับ เป็นพิมพ์ทรงที่ไม่ค่อยได้พบเห็น ใน สนามพระทั่วๆไปเท่าไหร่นัก ก็คือพิมพ์ทรงครุฑ ยันแถวเดียวนะครับ สำหรับ ที่เขาเรียกกันว่าเป็นยันแถวเดียวนั้น ก็เนื่องจากว่า จะมียันอยู่ทางด้านซ้ายและขวาขององค์พระนะครับ เป็น ยันมะอะอุมะนะครับ แต่ว่าพอดีพระองค์นี้ของผมเนี่ยมีการซ่อมนะครับ ผ่านการซ่อมมา สำหรับองค์นี้นะครับของเราได้ บูชานะครับจากพี่ๆในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ได้รับการออกบัตรการันตีมาจากของ นิตยสารท่าพระจันทร์นะครับ ก็จะเป็น บัตรที่มีการยืนยันนะครับ ว่าเป็นพระแท้แต่ว่ามีการซ่อมมานะครับ ทางด้านซ้ายขององค์พระนั่นเองนะครับ สำหรับ องค์จริงนะครับ องค์จริงนั้น ก็ค่อนข้างจะดูง่ายนะครับ ดูง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ภาพที่อยู่ใน ที่ผมไปถ่ายสตูมานะชี้ให้ดูนะครับ ว่าถ้าเป็นพิมพ์ทรงนี้เขาดูกันยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นองค์จริงให้ดูก่อนนะครับ จะเป็นองค์จริงให้ดูก่อน ลักษณะของเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับผมสำหรับ การจะดูพิมพ์ทรงนี้นะครับ ครุฑแถวเดียวเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับว่า ครุฑแถวเดียวคืออะไร คือเขาจะมียันนะครับ มะ อะ อุมะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าขององค์นี้นี่เขาจะเสียหายบริเวณนี้นะครับ คราวนี้ เราลองมาดูนะครับ วิธีการดูพระ พิมพ์นี้ของหลวงพ่อปาน ดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากเลย แต่ว่าพอดีผมได้มาเป็นแบบเลี่ยมทองมาแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เห็นผง ที่อุดอยู่ด้านบนขององค์พระนะครับ การดูนะครับก็ดูการตัดขอบนะครับมีสันขอบไหมมีเหลี่ยมไหมนะครับ จากนั้นก็ดูความคมของ เส้นพิมพ์นะครับไม่ว่าจะเป็น ทางใบหูขององค์พระนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นเป็นสันแหลมคมเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ จะต้องเห็นเป็นสันคมเลยนะครับ ยันที่เชื่อมตัวยันของ อะตัวอะนะครับก็จะคมชัดเจนนะครับเนี่ยตรงพระกันของพระนะครับขององค์พระ คมชัดเจนมากนะครับ ตรงหน้าอกนะครับก็จะมีเป็นเส้นสังคติชัดเจนนะครับมีรอยเว้านะครับชัดเจน นะครับ แล้วก็จุดที่ดูง่ายที่สุดเลยก็มาดูที่ตัวครุฑนะครับ หูของครุฑเนี่ยต้องเป็นเส้นขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้เลยนะครับต้องขึ้นเป็นเส้นอย่างนี้เลย ถ้าเห็นเป็นเส้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอเคครับแสดงว่าแม่พิมพ์เนี่ยโอเคนะครับพิมพ์ทรงอะไรน่าจะโอเคหมดแล้วนะครับ ตรง ปีกของครุฑนะครับ ตรง ขาของครุฑเนี่ยจะต้องเป็นเส้นชัดเจนนะครับเส้นบริเวณนี้ชัดเจน นะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันนะครับทางนี้ก็เหมือนกันแต่เนื่องจากว่าด้านนี้บริเวณนี้ก็ค่อนข้างจะ มีการซ่อมมาหน่อยหนึ่งก็เลยทำให้เห็นไม่ชัดมากนักแต่ทุกท่านจะสังเกตเส้นนะครับยังคมยังมีความคมอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เราเป็นจุดที่เราสามารถบอกได้ถึงความ คมของแม่พิมพ์นะครับซึ่งน่าจะ มีความ ชัดเจนนะครับในการพิจารณาแยกเก๊แท้นะครับคราวนี้ถ้าเราลองมาดูด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังขององค์พระนั้น เราจะเห็นนะครับ รอย ยุบนะครับที่มันเกิดจากการที่มวลสารหลุดออกไปนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุด พิจารณาอีกจุดหนึ่งเลยที่สำคัญนะครับมีรอยยุบย่นต่างๆริ้วรอยเหล่านี้นะครับ เหล่านี้นี่เป็นตำหนิที่สำคัญนะครับในการพิจารณาพระหลวงพ่อปานนะครับว่าแท้หรือเปล่านะครับ ถ้า เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ ได้มีโอกาส พบเจอ พระหลวงพ่อปานพิมพ์นี้นะครับอย่าเพิ่งตัดสินนะครับว่าไม่ใช่นะครับ อย่าเพิ่งเฮ้ยมันไม่เหมือนทรงครุฑไหนเลยที่เราเคยรู้จักนะครับ ในความเป็นจริงแล้วยังมีพิมพ์หลวงพ่อปานทรงสัตว์ทั้ง6เนี่ย อีกหลายพิมพ์มากนะครับอีกหลายแม่พิมพ์มากที่เราไม่ทราบนะครับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับอย่างพิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่แปลกตานะครับแต่ว่าแท้แน่ๆนะครับแท้แน่ๆนะครับขอเพียงแค่เราพิจารณาจุดที่มันควรจะคมจุดที่มันควรจะชัดให้ออกเท่านั้นเองเราก็สามารถที่จะได้พระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาบูชา เช่นกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ